ข่าวดีทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เมื่อล่าสุดโจนาธานเข็มดี กองหลังเซ็นเตอร์ดาวรุ่งทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม จากสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ ลีกสูงสุดประเทศเดนมาร์ก ได้ดันโจนาธานเข็มดีก้าวขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ของทีมเป็นที่เรียบร้อย โดยจะสวมเสื้อหมายเลขสิบเจ็ด ซึ่งจะทำให้เขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีเพื่อมาต่อยอดในการพัฒนาสร้างความแข็งแกร่งให้กับทัพทีมชาติไทย ในชุด ยู ยี่สิบสาม ที่ตัวเขาเป็นกำลังหลักในแนวรับและทีมชุดใหญ่ในอนาคตอีกด้วย สำหรับฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ได้ทั้ง สิบหก ทีมเรียบร้อยแล้ว ประกอบด้วยอุซเบกิสถานเจ้าภาพ กาตาร์ อิหร่าน อิรัก คูเวต สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จอร์แดน ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ เวียดนาม มาเลเซีย ญี่ปุ่น ขณะที่ไทย ซาอุดิอาระเบีย เติร์กเมนิสถาน และทาจิกิสถาน ผ่านเข้ารอบเป็นหนึ่งในสี่ในฐานะอันดับสองดีที่สุดของรอบคัดเลือก หลังจากมีการเปิดเผยจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาแล้วว่า ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม จะตัดสินใจส่งชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ภายใต้การคุมทีมของซาบาดอร์ บาเลโลกาเซีย เข้าร่วมการแข่งขัน เนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว มีการทับซ้อนกับการแข่งขันลีกอาชีพภายในประเทศ ทั้งในระดับไทยลีก หนึ่งถึงสาม ที่ทางสมาคมจัดวางไว้แล้ว อีกทั้งฟุตบอลรายการดังกล่าวของอาเซียนไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์ โดยมองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสดีในการยกระดับเยาวชนที่ไม่มีโปรแกรมการแข่งขัน ในระดับนานาชาติช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล่าสุดทีมงานได้รับรายงานว่า แม้พื้นฐานของทีมชาติไทยชุดดังกล่าวจะเป็นชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ที่ส่วนใหญ่จะมีอายุ สิบแปด ปีเต็มในปีนี้ ซึ่งบางรายเพิ่งจะลงสนามให้กับทีมโรงเรียนในศึกฟุตบอลกรมพละศึกษารุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีประเภทกอมาหมาดๆนั้น แต่ทางด้านช้างศึกชุดนี้จะมีการดึงตัวนักเตะจากชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ด้วย โดยจะแบ่งออกเป็นกองหลังกองกลางและกองหน้าตำแหน่งละหนึ่งรายเพื่อเข้ามาประคองทีม ซึ่งทั้งสามรายนั้นเคยลงสนามให้กับทีมชาติในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาแล้ว ในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วอีกด้วย เปิดค่าเหนื่อย วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ หลังย้ายไปร่วมทัพ บี จี ปทุม วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ อีกหนึ่งเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ชลบุรี เอฟ ซี ที่ฉลามชล ขายกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ในช่วงตลาดซื้อขายเลขสองของไทยลีกที่ผ่านมา ถือเป็นดีลสุดฮือฮาอีกดีลในการตลาดซื้อขายด้วยค่าตัวหลัก สิบ ล้านบาท ได้เวลาโกยเงินรอเป็นเศรษฐีสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยน้ำพักน้ำแรง ล่าสุดแหล่งข่าวรายงานว่าค่าเหนื่อยที่เจ้าตัวได้รับจาก บี จี ปทุมตกอยู่เดือนละ สามแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัทไทยลีกได้ทำการมอบรางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนของไทยลีกฤดูกาลนี้ โดยรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมไทยลีก Coach of the Month ประจำเดือนพฤศจิกายนตกเป็นของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน กุนซือใหญ่ของทรูแบงคอกที่พาทีมชนะ สี่จาก ห้า เกมในเดือนดังกล่าว ขณะที่รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมไทยลีก Player of the Month ประจำเดือนพฤศจิกายนตกเป็นของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ กองกลางตัวใหม่ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ที่ช่วยต้นสังกัดเก่าอย่างชลบุรี เอฟ ซี ทำไป สาม ประตูจาก ห้า เกมในเลกแรกที่ผ่านมา พร้อมช่วยทีมชนะ สี่จาก ห้า เกมในเดือนนี้ ส่วนรางวัลประตูยอดเยี่ยมไทยลีก Goal of the Month ตกเป็นของนฤพลอารมณ์สวะ มิดฟิลด์มากประสบการณ์ของนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ที่ยิงไกลสุดสวย ในเกมที่พ่ายให้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สองประตูต่อสาม มีการสอบถามไปยังเจนภพโพขีกองหน้าทีมชาติไทยชุดแชมป์ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของการท่าเรือ เอฟ ซี เผยถึงการลงเล่นให้กับทีมของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำว่า ผมต้องกราบขอบคุณมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำที่ให้โอกาสให้ผมมาเล่นที่การท่าเรือ ซึ่งเกมกับทรูถือเป็นนัดแรกที่ผมได้มีโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดใหม่ ส่วนตัวอาจจะยังไม่พอใจฟอร์มของตัวเองสักเท่าไหร่นัก สำหรับผม ผมมองการท่าเรือคือทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์เพราะมีแต่ผู้เล่นดีๆมากมาย ก็จะพยายามทำผลงานของตัวเองให้เต็มที่ที่สุด ส่วนเรื่องการแย่งตำแหน่งในแดนหน้าของการท่าเรือรับรองว่าสนุกแน่นอน ผมมาที่การท่าเรือผมต้องสู้เป็นสองเท่า ทำเหมือนเดิมไม่ได้ ผมต้องสู้หนักกว่าเดิมครับ ศึกมังกรฟ้าลีกไทยลีกสามโซนใต้ เจอพิษโควิด สัปดาห์นี้เลื่อนแข่งไปอย่างน้อยสามคู่ ในเกมป่าตองซิตี้พบสงขลา และนครศรียูไนเต็ดพบพัทลุง เอฟ ซี รวมถึงคู่ของตรัง เอฟ ซี ส่วนเกมสำคัญ กระบี่ เอฟ ซี ถล่มยาลอ ห้าศูนย์ ขึ้นนำจ่าฝูง การแข่งขันมังกรฟ้าไทยลีกสามฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ในวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม คู่สำคัญจากสถานการณ์โควิดทำให้โซนภาคใต้ต้องเลื่อนการแข่งขันในสัปดาห์นี้ สาม คู่ คือสงขลา เอฟ ซี พบป่าตองซิตี้ นครศรียูไนเต็ดพบกับพัทลุง เอฟ ซี และตรัง เอฟ ซี พบกับสตูลยูไนเต็ด ส่วนคู่ที่ได้แข่งขันคือ เอ็ม เอช คอนสุราซิตี้ขยับขึ้นกลุ่มบนตารางหลังเปิดบ้านชนะยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ด สามหนึ่ง และอินซีอันดามันกระบี่ เอฟ ซี ขึ้นจ่าฝูงหลังถล่มยาลอซิตี้ ห้าศูนย์ ส่วนภาคเหนือ สี่แควซิตี้เฉือนชนะเชียงรายซิตี้ หนึ่งศูนย์ วัดโบสถ์ซิตี้เสมอกับอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง ส่วนโซนอีสาน ขอนแก่นมอดินแดงเสมอกับสกลนครทูวิชั่น เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นครราชสีมายูไนเต็ดเฉือนชนะมหาสารคามสามใบเถา เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่ง และคู่เอกศรีสะเกษยูไนเต็ดพ่ายคาบ้านให้กับอุบลควรพัฒน์ เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อสอง ส่วนภาคตะวันออกสรฟ เอฟ ซี ชนะสาแก้ว เอฟ ซี สามหนึ่ง ปลวกแดงยูไนเต็ดชนะสายมิตรกบินยูไนเต็ด สี่ประตูต่อสอง พัทยาดอลฟินยูไนเต็ดถล่มกองเรือยุทธการ ห้าศูนย์ ส่วนภาคตะวันตก สมุทรสงคราม เอฟ ซี เสมอกับสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ อ่างทอง เอฟ ซี ชนะบางปะอินอยุธยา เอฟ ซี สองหนึ่ง และสระบุรียูไนเต็ดจบครึ่งแรกตามทวีพัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง ส่วนกรุงเทพและปริมณฑล จามจุรียูไนเต็ดถล่มทหารอากาศ เอฟ ซี ห้าหนึ่ง อินเตอร์แบงคอกเสมอกับพรามแบงคอก หนึ่งหนึ่ง มอเกษมบัณฑิตเสมอทหารบก เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง และมอนอตกรุงเทพเฉือนชนะเก๊กคูสายไหมยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ หลังจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดทีมแกร่งแห่งศึกไทยลีกได้ทำการจัดการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนลีโอเชียงรายครับชิงถ้วยรางวัลของคุณยงยุทธกิยภัยรัตน์ ระหว่าง สิบแปด อำเภอในจังหวัดเชียงรายพร้อมชิงเงินรางวัล หกหมื่น บาท เพื่อพัฒนาฟุตบอลและสานสัมพันธ์ระหว่างอำเภอในจังหวัดเชียงราย ล่าสุดบิ๊กฮั่นมิติติยภัยรัตน์ประธานที่ปรึกษาสโมสรลีโอเชียงรายได้ออกมาสัมภาษณ์ว่า พวกเราได้ผลักดันให้มีทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลแรกของปีแล้วในชื่อรายการลีโอเชียงรายยูไนเต็ด ชิงถ้วยของคุณพ่อยงยุทธกิยภัยรัตน์ ซึ่งในปีนี้ผมรับปากว่าจะผลักดันให้เกิดขึ้นอีกสามครั้งจะมีการทำ ranking และเก็บคะแนนต้องคอยติดตาม สำหรับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเด็กก็จะเกิดขึ้นแน่นอนกำลังตัดสินใจรูปแบบและวิธีการแข่งขัน หลังจากที่เราจะมีการแข่งขันจัดทัวร์นาเมนต์ที่ต่อเนื่องแล้วการอบรมและสร้างบุคลากรก็จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะโค้ชซึ่งจะต้องอบรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การพัฒนานักฟุตบอลในจังหวัดเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอและมีคุณภาพ ผมเองไม่สามารถจะทำทุกเรื่องได้ตัวคนเดียวหรือเพียงแค่บุคลากรในสโมสร ดังนั้นผมจึงขอเชิญชวนทุกคนมามีส่วนร่วมและช่วยกันพัฒนาฟุตบอลเชียงรายให้เป็นอุตสาหกรรมที่จะผลักดันให้เกิดโอกาสการสร้างงานสร้างอนาคตและสร้างโอกาสให้กับคนเชียงรายบ้านเราครับ รีวิวไทยลีก เมืองทองยูไนเต็ด เปิดบ้านปะทะ บีจี ปทุมยูไนเต็ด สภาพความพร้อม เมืองทองยูไนเต็ด มารัว ยรอฟสกี้ ล่าสุดพากิเลนผยองตกรอบศึกลีโวคัพแบบพลิกล็อก หลังบุกไปเสียท่าพ่ายให้กับอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมจากไทยลีก สาม ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ และไม่ชนะใครสองนัดติดต่อกันรวมทุกรายการ แต่ยังดีที่ไม่มีปัญหาจัดทัพในเกมนี้คาดว่าแกนหลักที่ได้พักจากนัดที่แล้วจะกลับมาเป็นตัวจริง ทั้งพิชาอุทราและวีระเทพป้อมพันธ์ ส่วนเฮริอานิเย่กองหน้าทีมชาติเอสโตเนียก็มีลุ้นประเดิมสนามทันทีเช่นกัน